สวัสดีครับ มาพบมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ห่างหายไปหลายวันนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยทำคลิปครับผม พอดีติดธุระ หาเงินครับผม หาเงินส่งเจ้านำโชคครับผม ก็แล้วมาอยู่กรุงเทพด้วยครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับ มีแต่เวลาออก ทำมาหากินนะครับผม วันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม จากครัวบ้านนอกสู่เข้าครัวสู่เข้าสู่ครัวเมืองกรุงนะครับผม ทำกินง่ายๆครับ บ้านนอกก็อีกอย่างหนึ่งในกรุงเทพก็อีกอย่างหนึ่ง ความสุขคนละที่ครับคนละที่คนละอย่างครับผม อ่าไม่พูดมากครับผมวันนี้จะมา นำเสนอ นี่ครับ ต้มปลานิลครับผม ต้มไม่เยอะครับ ต้มแค่ชิ้นหางมันแล้วก็หัวมันแค่นั้นนะครับ กิน กินไม่เยอะครับผม กินวันละน้อย ต้นหมูก็เอาไว้ทำ เมนูวันอื่นครับผม ก็ต้มปลานิลนะครับผมมีตะไคร้มี ข่า มีใบมะกรูด มีพริกครับมีต้นหอมครับ นี่ครับ ขาดไม่ได้เลยครับผม ผักขยงครับผม จะออกสไตล์อีสานนิดนึงนิดนึงครับผม เรียบๆง่ายๆครับ โอเคครับมาติดตามชมขั้นตอนต่อต่อไปเลยนะครับผมเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับผมขั้นแรกคือเอาน้ำใส่หม้อครับ ใส่พอขลุกขลิกพอนะครับผม ใส่เกลือครับ ต่อไปก็มาหั่นเครื่องเลยครับผม ใส่ลงไปเลยครับ รอน้ำเดือดนะครับผมเดี๋ยวจะเอาปลาใส่ครับ ฉีกใบมะกรูดนะครับผมไว้ใส่ทีหลังครับ ใส่พร้อมนี่ครับ ผักแขยงครับ หอมต้นหอมนะครับ ไว้ใส่ทีหลังครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับผม แล้วก็นำปลาใส่ไปครับ ส่วนหัว ปรุงรสครับ นี่ใส่ใบมะกรูดกับผักแขยงลงไปนะครับ แล้วก็ พริกที่เราหั่นไว้ครับ ส่วน ส่วนมะนาวกับต้นหอมใส่ทีหลังนะครับผม ใส่มะนาวครับ ใส่ต้นหอมลงไปครับ นี่ครับ ปิดแก๊ส นี่ครับ สีสันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม มันก็จะหอมผักแขยงหน่อยๆนะครับผม เรามาตักใส่ถ้วยกันเลยครับ นี่ครับ น่ากินไหมครับ หน้าตาเป็นยังไงครับ เพื่อนๆ คอมเมนต์มาได้นะครับผม อาหารเย็นของผมวันนี้ครับ กินแค่นี้พอครับผม เพราะว่าแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ กินน้อยๆ ประหยัดไว้ครับผม ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเลยครับผม ท่านใดดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการ ทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับช่องเขยอีสาน Channel ครับผม ได้เข้ามาเมืองกรุงหนึ่งอาทิตย์แล้วครับผม มาสู้งานต่อครับ ฝากเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม อย่าลืมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสสองชั้นครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ